ครับทุกคนครับ แม่เจ๊านี่เฮาคือเยียะผัดขี้เมากะเพรากุ้งนะครับ เดี๋ยวผ่อครับผม เดี๋ยวผมไปเก็บ ขอตั๋วไปเก็บกะเพรานะครับเนาะ ขอตั๋วไปเก็บใบกะเพราแป๊บนึ่ง ไป นี่ครับ ใบกะเพราหน้าบ้านนี่เนาะครับเนาะ
ครับ นี่ก็เป๋นกะเพราบ้านนะครับทุกคน ก็ปลูกหน้าบ้านนี่นะครับ <laughs> บ่หื้อเป๋นกะเพราบ้านนี่ก็บ่ฮู้จะว่าจะใดเน่อนี่นะ
ยอดงามๆ หน่อยนะ
เก็บแต่ยอดๆ ตังนั้นแล้วนะครับ
ขี้เมากะเพรากุ้ง
เอายอดอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันหอมเนาะครับเนาะ ทุกคนเนาะ ต้องเอายอดเนี่ยไปผัด ยอดกะเพรานะ
กะเพรากำลังงามเนี่ยนะครับเนี่ยนะ
หน้าเนี่ยครับผม อันอย่างว่าใบกะเพราหรือว่าผักต่างๆ มันจะงามเนาะครับเนาะ เพราะว่าอากาศมันเย็นนะครับ
ใส่นักๆ หน้อยมันจะได้หอม
หอมแต๊นะครับ แบบนี้นะ พอแล้วครับ บางอันก็เหี่ยวนะครับ บางอันก็บ่เหี่ยว
ประมาณนี้ ไป ต้มกิ๋นเนาะ ลูกน้อยฮ้องหา นี่ขี้เมา แช่น้ำไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้กบก็ไปกาดมานะครับ ก็ซื้อกุ้งมานะครับผม ได้กุ้งก็เดี๋ยวจะเอาไปแกะนะครับเนาะ อ่ะ กุ้งตั๋วใหญ่เลย นี่ซื้อกาดเจ๊าบ้านปิยาเนาะ กาดเจ๊าบ้านอิงโก้ง ลูกน้อยก็ฮ้องหาอยู่นั่นนี่นะ เดี๋ยวผมไปเอาก่อนเด้อ ฮ้องหาไปเอามาแล้วเนี่ยนะ <laughs> น้ำตาคลอเบ้าเลย
ครับ นี่เฮาก็จะแกะเปลือกมันออกนะครับผม แกะเปลือกออกแล้วก็เอาขี้มันออกด้วยนะครับ ขี้มันเป๋นเส้นยาวแล้วเนาะครับเนาะ <laughs> ต้องเอาออกไปก่อน พอแล้วครับ ขี้ยาวเฟ้ยเลยนะครับ <laughs> ถ้าบ่เอาออกมันก็บ่น่ากิ๋นเนาะครับเนาะ <laughs> ครับ ต่อมาเฮาก็จะมาลวกหมูเด้งนะครับผม นี่ครับ หมูเด้งนะครับ ก็สำเร็จรูปมาแล้วนะครับ ซื้อจากกาดนั่นนะครับผม
ครับ ต๋อนนี้ก็ก่ำลังจะตั้งกระทะนะครับผม ไป เดี๋ยวเฮาไปผ่อกันครับ เตรียมเครื่องปรุงเรียบร้อยละ มา อันนี้กะเพรา นี่ ใบกะเพราหอมนะครับ นี่นะ หอมพริก มีกระเทียมตวย
โอเคครับ เฮาก็จะมาใส่น้ำมันกั๋นนะครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวรอน้ำมันฮ้อนแล้ว เดี๋ยวเฮาก็จะเอาหอมนะครับผม หอมเจียวกับหอมหัวใหญ่นะครับ ลงไปก่อนนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเราจะมาเอาพริกกับขิงลงก่อนนะครับ ผักกะเพราแต่ยังบ่เอาลงนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปคั่วให้มันแบบสุกให้มันพอดีก่อนนะครับเนาะ นี่สีสันน่ากินก็ครับทุกคน พอแล้วครับ
นี่ครับผม อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงนะครับ ที่เราปรุงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะ
เดี๋ยวเราก็จะเอาลงนะครับผม
เดี๋ยวเราก็จะใส่นี่เลยนะครับ
ใส่กุ้งก่อน รู้สึกว่ากุ้งรอบนี้นี่คือว่าตัวใหญ่ขนาดเลยนะครับ อันนี้นี่ผมถามแฟนผมนะครับ อันนี้ก็กบนี่ซื้อมา 90 บาทนะครับ นี่นะ หมดนี่ 90 บาทนะครับ พอแล้วครับ น่ากินก็ครับทุกคน นี่ก็หมูเด้งที่เราอันเนี้ยลวกไว้ตะกี้นะครับ เราก็จะมากวนอันเนี้ยรวมกันกับกุ้งนี่นะครับเนาะ คือว่ากลิ่นนี่หอมขึ้นมาแบบหอมขนาดเลยนะครับทุกคน อันนี้ขนาดยังบ่ได้ใส่อันเนี้ยใบกะเพราเตื้อนะครับ โอ้ ถ้าใส่ใบกะเพรานี่หอมขนาดนั้นนี่นะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับเนาะ ก็กุ้งก็สุกพอดีละ เดี๋ยวเราจะมาใส่ใบกะเพรานะครับ นี่ครับทุกคน ใบกะเพรานะครับ อันนี้ก็หลังจากที่เราเด็ดมาตะกี้นะครับผม เราก็มาเนี่ย อันนี้เป็นใบ เป็นใบนะครับ ฉีกออกมาเป็นใบเป็นใบนะครับเนาะ ตอนนี้ลูกก็เริ่มไห้แล้วนะครับ <laughs> ที่เรารอเนี่ยสุก แล้วเราก็จะมาจัดใส่จานกันนะครับทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกัน พอแล้วครับทุกคน มันกุ้งนี่คือแบบเยิ้มเลยนะครับทุกคน ตึงมันกุ้ง ตึงน้ำมันหมูนะครับ เยิ้มเลยครับ พอแล้วครับ ยอดเลยครับทุกคน หอมขนาดครับ เดี๋ยวเราจะมาจิ้มกันครับ ว่ามันจะอร่อยก่อ
มา เดี๋ยวเราจะมาจิ้มกันครับว่าอร่อยก่อ
ไป ชิมกุ้งเลยนะครับ
มาทุกคน มาผ่อกันว่ามันจะอร่อยก่อ เต็มปากเต็มคำครับ อร่อย เด็ด เด็ดมากๆ มา